สวัสดีครับพี่น้อง พี่ป้าน้าอาที่เข้ามารับชมช่องตาหนุ่ยชาแนล เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อคลิปต่อไป มื้อนี้พาออกมาท่งไฮ่ท่งนาครับ มาท่งไฮ่ท่งนามาเบิ่งครับ นี่คือไฮ่นาที่เกี่ยวข้าวออกไปแล้วครับ เกี่ยวข้าวออกไปแล้ว เสร็จแล้วก็ให้เขาไถครับ ไถ ไถเสร็จแล้วก็ปั้นครับ ไถตากแดดไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วปั้น เพื่อสิหมักต่อเฟือง ให้ต่อเฟืองเป็นปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยในโอกาสต่อไป มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเด้อครับ มาหว่านถั่วเขียวครับ มื้อนี้หว่านถั่วเขียวลองเบิ่ง เพิ่นว่าถั่วเขียวเป็นปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง ที่เฮ็ดให้ต้นข้าวงามโดยที่บ่ต้องใช้สารเคมีเลย ลองเบิ่งครับ เพราะว่าผมเฮ็ดนาอินทรีย์ครับ เฮ็ดเป็นนาเกษตรอินทรีย์ ลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลหลายส่ำใด เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ ยังบ่ทันได้เต็มรูปแบบครับ ปีนี้เลยสิเอาแบบให้มันเต็มรูปแบบ ลองเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิได้คือเพิ่นว่าบ่ ถ้าได้ ถ้าไผอยากติดตามก็ติดตามเข้ามา ไผมีข้อแลกเปลี่ยนหยังก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทางนี้ว่าเป็นแนวใด เฮ็ดมาแล้วเป็นแนวใด มื้อนี้ก็เอาเม็ดถั่วเขียวมาครับ ประมาณ 10 กิโล เพราะเพิ่นว่าประมาณ 5 โลต่อไร่เพิ่นเอา ในการหว่านที่สิให้มันได้ผล ก็เลยลองเบิ่งครับมื้อนี้ว่า 5 โลต่อไร่ของเฮามันสิได้ส่ำใด มันสิได้ผลคือเพิ่นเว้าบ่ครับ มันออก เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง มากะมาหดต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้กะบ่ทันได้เฮ็ดหยังหลายครับ เงินก็บ่ทันได้มีหลาย ก็ว่าสิเจาะน้ำก็ยังบ่ได้เจาะครับพี่น้อง เบิ่งไปนี่ละ ว่ามื้อนี้ก็เลยมาสูบน้ำหดต้นไม้พร้อมครับ ต้นมะพร้าว มันมีมะพร้าวน้ำหอมครับ เพิ่นว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง มะพร้าวน้ำหอม นี่ต้นขะเม็กครับ ขะเม็กบ้านเฮานี่ ปลูกไว้กินกับก้อยกับลาบ มีใหญ่ก็แต่ต้นมะม่วงนี่แหละครับ มะม่วงแก้วครับ พันธุ์พื้นบ้านเฮา ใหญ่แน่ มะม่วงแก้วครับ ถังน้ำครับ เอาไว้สูบน้ำขึ้นมาหดต้นไม้ นี่ถังน้ำครับ สามท่อครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาสูบเอาน้ำขึ้นครับ นี่ครับ มะม่วงก็กำลังออกดอกครับ ออกดอก เริ่มออกดอกแล้วครับ หมากม่วงหมากมี่บ้านเฮาเลยครับหมากขนุนหมากขนุนนี่แหละภาษาไทยเอิ้นหมากขนุนเอิ้นหมากมี่ครับ มาทางนี้ก็ หลายอย่างเลยครับ อันนี้ต้นคอนแคนครับต้นคอนแคน เพิ่นเอามีแต่ยุ่นถึงภูถึงป่าเฮามาปลูกไว้ในนามาดู ได้กินมาหลายปีแล้วครับ ปีนี้บ่ออกดอกเลยครับ ปีนี้ ยังบ่เห็นดอกเห็นหยังเลยครับ ปกติเพิ่นสิออกดอกแล้วยังบ่ออกอยู่ครับ ปีนี้ยังบ่เห็นจักซ้อเลยครับนี่คือต้นคอนแคนครับ เป็นคล้ายๆกับ ผักหวานนี่แหละครับ ออกหวานๆคือกันมาแกงคือกัน ดอกมัน นี่แหละครับ ต้นคอนแคนเพิ่นว่านี่ต้นคอนแคนครับ นี่ครับต้นน้อยมันก็มีเกิดมันจะเกิดเป็นน้ำหะนะครับต้นพวกนี้หากฮอดใส่ไปฮอดหั่น เกิดอยู่หั่นขึ้นจะขึ้นหมู่ใดก็ขึ้นได้ครับ ในโอกาสต่อไปก็ว่าสิขยายพันธุ์อยู่ครับ โดยการปักชำ นี่ก็ปลูกมาประมาณ2 ปีครับ ปลูก2 ปี ปีที่2ได้กินดอกครับ แต่ปีนี้ จักอากาศเป็นอะไรบุเพิ่นคือยังบ่ออกดอกให้กินบุปีนี้ นี่แหละครับ ดอกคอนแคน แพงนะครับ ในตลาดแพงนะ นี่แหละครับนี่ดอกมันจะออกมาว่างนี้แหละออกในว่างนี้แหละดอกมันจะออกมา ช่อหนึ่ง ต่อยอดครับช่อหนึ่งต่อยอด แต่ก็ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและสภาพดิน ว่าเพิ่นสิงามหรือสิบ่งาม แต่ละช่อดอกเพิ่น แกงคือผักหวานนะครับ นี่นะครับ มาตามท้องไร่ท้องนาครับเบิ้งนี่ครับ นี่ก็เส้นทางที่มานาแล้วครับห้วยเพิ่นขุดให้ไหมครับ น้ำก็บ่มีปานใด น้ำพอดีจักน้อยจะล่องจะแล่งนี่แหละครับใส่เครื่องสูบน้ำน้อยครับ ขนาด1 นิ้วครับ ในการเอาน้ำขึ้นมาหดต้นไม้ และใส่ถังไว้ อนาคตจักน้อยนี่ละว่าจะซื้อว่าจะเฮ็ดน้ำหยดอยู่ครับว่าได้เฮ็ดถังขึ้นเฮ็ดน้ำหยดระบบน้ำหยดแล้วจังสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ว่าน้ำหยดเฮามันสิเป็นอะไรน้ำหยดแบบประหยัดครับแบบประหยัด บ่ต้องใส่ห่อสูงหลายดอก ถัง200 ลิตรนี่ครับตั้งขึ้นเลย ตั้งใส่ท่อนั่นละท่อ3ท่อนนั่นละครับ นี่ครับมาทุ่งไร่ทุ่งนามาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาครับมานี่ บ่ได้ลงคลิปเพิงแล้วบ่ว่างครับบ่ว่างมันบ่ค่อยว่างเวลาปานใด นี่เขียวเสวยครับเขียวเสวยนี่ครับกำลังแตกโซดอกครับ เพิ่งปลูกปีกายนี้นะครับหน้านาปีกายลงนาก็ปลูกเลยครับตอนนี้กำลังแตกโซดอก จากโซดอกแล้วมาก็น่าจะเป็นมากเป็นหยังแล้วครับ อันนี้มา ลิ้นไม้ครับมาลิ้นไม้บ้านเฮามาลิ้นไม้เตี้ยครับมาลิ้นไม้เตี้ย ต้นนี้เพิ่งปลูกครับปีหนึ่ง ยังไม่ได้กินมากครับ ตัวนี้ผักหวานครับผักหวาน เห็นแต่มันปลูกแซมกับก้นลำไยมันเลยยังโมใหญ่ผักหวานปลูกเพิ่งลงครับเพิ่งลง อันนี้ก็เขียวเสวยครับเป็นดอกแล้วจักกิจับมากบ่ เพิ่งลงคือกันครับเพิ่งลงวังนาเมื่อกี้นี่แหละครับลงนาเลยเอามาลง เอามาลงครับเอาอะไรละเบิ้งนี้ละเฮา เบิ้งไปครับเทียงหน้ากันน้อยๆครับ นี่ครับอันนี้คือถั่วเขียวครับถั่วเขียว5 กิโลครับ5 กิโล ถั่วเขียวนะครับ5 กิโล ไร่หนึ่งเพิ่นว่า ผมก็ซื้อมา2 กระสอบครับ ซื้อมา2 ไร่ไอ้2 10 กิโล2 ถุงครับนี่ถุงซ้ำนี้แหละครับนี่ถุงละ5 กิโลครับ ซื้ออยู่ร้านเกษตรพันธุ์ครับ ร้านการเกษตรมีหมดครับ ถั่วเขียวครับเดี๋ยวสิลองเบิ้งว่าเป็นอะไร เอาละครับพี่น้องบนนี้ก็เดี๋ยวจะมาชีบ้านถั่วเขียวแล้วครับเดี๋ยวที่บ้านถั่วเขียวแล้ว เดี๋ยวถ้ามันออกจากไหนมันดีจังไดก็จังคอยติดตาม ในคลิปต่อไปครับว่าเวลามันเกิดแล้วเป็นอะไร ต้นมันสิงามซ้ำใดครับสิได้ผลซ้ำใด เข้าสิงามอยู่บอกก็คอยติดตามไปเด้อครับพี่น้องถ้าใครมีข้อเรียกเปลี่ยนหยังก็ เข้ามาคุยกันได้ครับในช่องนี้ ถ้ามีใครเคยเฮ็ดแล้วก็แนะนำไปเด้อครับเด้อว่าเฮ็ดอะไรเป็นอะไรผลออกมา ได้ดีอยู่บอกหรืออะไรก็บอกกันครับคุยกันได้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เกษตรอินทรีย์ครับ เฮ็ดลายมันบ่มีแห้งเฮ็ดดอกกุมือนี่ เฮ็ดอาจจะพอได้นี่แหละครับ เฮ็ดลายมันกับครัวบ่กุ้ม พี่น้องเพิ่นว่ารักษาบ่ได้ครับครัวบ่ได้ เอาละครับถ้าไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกดซับตะไคร้เบิ่งให้เด้อครับว่าเป็นไดเพื่อจะได้มีข้อแลกเปลี่ยนในเพื่อนพ้อง เกษตรอินทรีย์เฮาครับ เดี๋ยวว่านถั่วเขียวก่อนครับ จักน้อยว่านถั่วเขียวก่อนเดี๋ยวเบิ่งก็ว่ามันจะเป็นอะไรครับผม